สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับมาพูดคุยกันในเรื่องของคู่มิตรนะครับ ในเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ ว่าการใช้คู่มิตรนะครับ ส่งผลดีต่ออาชีพอะไรบ้าง และอาชีพอะไรบ้างมีความเหมาะสมกับคู่มิตรที่มีความแตกต่างกันนะครับ เริ่มต้นจากคู่มิตรที่1นะครับ ในทางตำรานิทานชาติเวรนะครับ ได้กล่าวไว้ว่าอาทิตย์เป็นมิตรกับครูนะครับ ก็คือ 1551 นะครับ อาทิตย์เป็นมิตรกับครู 1551 นะครับ มีความเหมาะสมกับอาชีพประเภทงานรับราชการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมอเป็นพยาบาลนะครับ หรือพนักงานของเอกชน พนักงานของรัฐ ลูกจ้างของรัฐนะครับ งานสายงานภายใต้บังคับบัญชานะครับ เพราะว่าการใช้ 1551 อาทิตย์เป็นมิตรกับครูนะครับ แน่นอนครับต้องการลาภยศสักการะชื่อเสียงเงินทองนะครับ การเลื่อนยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนั่นเอง จึงมีความเหมาะสมกับอาชีพที่เป็นในลักษณะที่ว่าต้องการเลื่อนยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ ให้ผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่หลงนะครับ ผู้ใหญ่ชอบ ถ้าเป็นเด็กนะครับก็สามารถใช้ได้ เพราะจะทำให้เรามีความเก่งมีความฉลาดในเรื่องของการเรียนการศึกษาการใช้ชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ มาที่คู่ต่อไปนะครับก็คือ 2442 นะครับ จันโฉมตรูนะครับ พุทธนงเยาว์ อันนี้คำกลอนนะครับ จันโฉมตรูพุทธนงเยาว์ก็คือ 2442 นั่นเอง 2442 นะครับ เลข 4 คือดาวพาณิชย์นะครับ มีความเหมาะสมในเรื่องของการติดต่อการสื่อสารการ connect ครับกับหน่วยงานองค์กรต่างๆนะครับ 2442 เป็นคู่มิตรนะครับ ถ้าอยู่ในตำแหน่งท้ายหรือตำแหน่งต้นๆเนี่ยจะดีมาก เพราะจะส่งเสริมในเรื่องของการค้าขายหรือการสร้างตัวตนในสถานการณ์ปัจจุบัน ไม่ว่าเราจะค้าขายบนแพลตฟอร์ม e-commerce นะครับ Marketplace ต่างๆ ทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะครับ ย่อมเป็นการสื่อสารที่สร้างเสน่ห์ สร้างความรัก สร้างความอบอุ่นนะครับ แล้วเบอร์นี้นะครับ ดีมากในเรื่องของความรัก ได้พบรักแท้มิตรแท้เพื่อนที่ดีนะครับ อีกคู่เลขหนึ่งก็คือว่าศุกร์ปากหวานอังคารรับเอานะครับ คือ 3663 ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอา 3663 เหมาะในเรื่องของอาชีพค้าขายเช่นกันครับ การค้าขายของ 3663 และ 2442 นะครับ จะได้รับในเรื่องของการช่วยเหลือ การส่งเสริม การสนับสนุน แต่ความพิเศษของ 3663 ก็คือเลข 3 คือกล้าคิด กล้าลงมือทำ กล้าปฏิบัติ กล้าทำเรื่องต่างๆ ที่จะทำให้สิ่งที่ตนเองคิด สิ่งที่ตัวเองรักนะครับ แล้วพุ่งลงมือเข้าสู่การปฏิบัติแน่นอนครับ คนคิดที่ลงมือทำย่อมประสบความสำเร็จแตกต่างจากคนคิดเฉยๆที่ได้แค่คิดก็ได้แค่คิดครับ ไม่ได้ลงมือปฏิบัติ เมื่อไม่ได้ลงมือปฏิบัติ ย่อมไม่ประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิต นอกจากการลงมือปฏิบัติแล้วสำหรับ 663 ย่อมได้ในเรื่องของการช่วยเหลือการส่งเสริมการสนับสนุนจากเพื่อนนะครับก็เรียกว่าศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาเห็นไหมการขอความช่วยเหลือการคอนเน็กการติดต่อสื่อสารต่างๆเนี่ยย่อมได้รับการช่วยเหลือและการส่งเสริมสนับสนุนจากผู้คนที่มากมายดีมากขึ้นดีมากขึ้นนะครับและคู่สุดท้ายก็คือ 7887 นะครับพระเสาร์เป็นเพื่อนกับพระราหูนะครับคู่นี้นะครับนอกจากจะเป็นคู่เศรษฐีเงินก้อนโตที่หลายๆคนเข้าใจยังเป็นตัวเริ่มต้นของตัวเลขมังกรนะครับที่จะทำให้เรานะครับมีความน่าเชื่อถือมีความน่าเชื่อมั่นนะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับชอบพอนะครับแล้วก็ดึงดูดให้เราไปพบกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่มีฐานะทางการเงินอีกระดับหนึ่งหรือเศรษฐีนั่นเองแน่นอนครับคนกลุ่มนี้เขาย่อมมาพร้อมกับโอกาสดีๆที่จะทำให้เรานะครับได้รับโอกาสที่มากขึ้นนะครับได้โชคแบบฟลุกๆนะครับได้โชคโดยบังเอิญดึงดูดเรื่องราวที่เรียกว่าเป็นความโชคดีเข้ามา789นะครับหรือว่า7887จึงมีเบอร์จึงเป็นตัวเลขนะครับที่ค่อนข้างมีราคาสูงถ้ามีแกงร้อยด้วยกันในเบอร์ดีๆนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าการปรับใช้ในชีวิตของคนเรานะครับการเรียงร้อยที่ประกอบด้วยคู่มิตรนะครับจะเป็นเรื่องที่ดีมากเพราะจะส่งเสริมให้เราได้มิตรได้สหายได้เพื่อนมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเกิดการคอนเน็กที่ดีกับผู้คนที่มากมายและนอกจากนั้นนะครับการใช้ตัวเลขสร้างความสมดุลจะส่งเสริมให้เราถูกเติมเต็มทุกเรื่องในชีวิตให้ได้รับความ perfect ที่สุดในการใช้ชีวิตครับผมสำหรับคู่มิตรวันนี้โอเค